จ้าพ่อสวัสดีค่ะ
ครับ
พ่อหมู่บ้านนี่เขาจักน้อย
สี่น้อยบนล่างสามน้อย
สี่น้อยบนล่างสามน้อยเนาะ ลาวพัฒนาเขาตัวใดฮะ
สองหา
เออ เขาล่างทั้งอุบลกาฬสินธุ์เนาะ 52 52 35 09อยู่ในชุดตัดเฮาเขาบ่พ่อ
บ่สามหลายอยู่บ่มีสามหา
โอ้เฉียดเฉียดเฉียดกับท่านผู้ชมขาบ่เป็นหยัง มื้อวันจันทร์ว่ากันใหม่ เอามื้อวันจันทร์ว่ากันใหม่เนาะ สำหรับตัวเลขแนวทางของพ่อพรม มื้อ ว่านนี้นะคะ ตัวเลขแนวทางหุ้น หวยทุกอย่างเขาดีแม้แต่ห้าน้อยกับเขาสี่น้อย บนล่างสามน้อย เอาไปต่อมาสายกับท่านผู้ชมคะเพราะว่า เอาบุญมาฝากนะคะ เอาบุญมาฝาก ไปบุญกฐิน ไปบุญกฐินวัดป่าแก้วชุมพล วัดหลวงปู่อุ่นหลวงปู่อุ่นล่าทิตธรรมโม อำเภอสว่างเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เป็นวันที่18 18 ตค 68นะคะ กฐิน ได้ล้านกว่าอยู่ ฮานอย หุ้น โอ้ยตัวหนังสือโอ้น ปากกาบ่ชัดเดี๋ยวปากกาใหม่ก่อน เอาฮานอยแล้วสิได้เอาลาวโอ้เอา รัฐบาลไทยต่อ หุ้น ลาว พ่อพรม เลขหลัก
5 6 7 8 9
5 6 7 8 9ตัวประกบ 0 1 2 3 4จับคู่บนล่าง 50 51 52 53 54 60 61 62 63 64 70 71 72 73 74 80 81 82 3 8 4 90 91 92 93 94 เลขวิน
04785
04785 ระวัง 0 กับ 4 นะคะ เอาท่านผู้ชม อันนี้เป็นตัวเลขแนวทางฮานอยหุ้นลาวของพ่อพรมนะคะ แอดมาสายจักหน่อย เอาบุญมาฝากเนาะค่ะเนาะ ไผกับไปกฐินในช่วงนี้ยามนี้ คนก็หลายหลายค่ะท่านผู้ชมค่ะ จนบ่มีหม่องจอดรถบัสใหญ่ๆก็ได้ เอาขออนุญาตทบทวนตัวเลขเนาะพ่อเนาะ ตัวเลขแนวทางฮานอยหุ้นลาวของพ่อพรมสำหรับมื้อวันที่ 18 ตุลาคม 2568 วันเสาร์นะคะ เลขหลัก 5 6 7 8 9 ตัวประกบ 0 1 2 3 4 จับคู่บนล่าง 50 51 52 53 54 60 61 62 63 64 70 71 72 73 74 80 81 82 83 84 90 91 92 93 94 เลขวิน 04785 ตัวระวังคือ 0 กับ 4 นะคะ อันนี้ขอให้ทุกท่านทุกคนนำตัวเลขแนวทางไปพิจารณาไปคัดกรองไปเสี่ยงซื้อตามความเหมาะสมเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางสูตรมีความเสี่ยงเสมอ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชม FC ทุกท่านทุกคนก็ต้องใส่วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อย่าให้เดือดร้อนเจ้าของ อย่าให้เดือดร้อนผู้อื่นนะคะ พิจารณาคักๆก่อนสินำตัวเลขแนวทางไปเสี่ยงซื้อเนาะค่ะเนาะ สำหรับตัวเลขแนวทางชุดนี้นะคะ ใส่ได้ตั้งแต่ตี 5:30จนฮอด6 ทุ่ม เพราะฉะนั้นท่านผู้ชม FC ทุกท่านทุกคนนำไปใส่ได้ทุกหุ้นทุกหวยภายในมื้อนี้นะคะบ่ได้ว่าตั้งแต่ฮานอยกับลาว หุ้นได้ทุกหุ้น ลาวได้ทุกลาวพร้อม เอาตามนี้ค่ะท่านผู้ชมขายแคปหน้าจอเลยนะคะ พอมีหยังสิบอกกับแฟนคลับ FC บ่
อ๋อ
เอาพ่อบ่เว้าบ่เป็นหยังค่ะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวตัวเลขแนวทางบ่ว่าสิเป็นลาวบ่ว่าสิเป็นไทย เดี๋ยวจะโทรหาพ่อพรหมอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านทุกคนนำตัวเลขแนวทางไป พิจารณาไปฝึกสมองไปลองปริญญา แล้วก็ให้มีโชคทุกหวยทุกหุ้นก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะพ่อเนาะขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ